สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตีมีรถเก๋งมาแนะนำกันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้เลยได้เป็นเจ้า Toyota Camry ค่ะ ได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัว G นะคะ รถน้ำมันล้วนนะพี่ๆ ได้เครื่อง สองพันห้าร้อย เลยนะคะ ตัวรถได้เป็นสีดำสวยๆ แบบนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ได้รถปี สองพันสิบเก้า นะคะพี่ๆ ออปชันด้านหน้ามีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะคะ ไฟหน้านะคะจะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ Daytime Running Light นะ ไฟเลี้ยวไฟหรี่มาอยู่ครบอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะคะพี่ๆ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้าอีก สอง จุดนะคะพี่ๆกระจังด้านหน้าได้เป็นแบบโครเมียมตัดกับตัวสีรถเลย ตัดกับสีรถเลยนะคะพี่ๆสำหรับของตัวล้อนะคะ ได้เป็นตัวล้อแม็กนะ ได้เป็นตัวล้อแม็กนะคะ ยางมิชลินขอบ สิบแปด นะ ได้เป็นยางมิชลินขอบ สิบแปด นะคะ นี่ล้อแม็กมาดูกันใกล้ๆเลยนะคะ ซุ้มล้อนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ซุ้มล้อเดิมๆจากโรงงานเลยนะพี่ๆสวยๆเลย สวยๆเลยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นพับและปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ไปให้เรียบร้อยเลยนะคะ กระจกตรงนี้นะคะ ได้เป็นเส้นโครเมียมนะคะ ทั้งสี่บานสวยๆเลยนะพี่ๆมือเปิดนะคะ ได้เป็นมือเปิดแบบ Smart Entry นะคะ สวยๆเลยนะคะ ตอนนี้มีมาเข้าตัวเครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัวนี้มีคันเดียวนะพี่ๆมีคันเดียวนะคะ ไฟท้ายได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังติดตัวรถมีมาให้เรียบร้อยเลยนะ พร้อมกับไฟท่ออีกสองข้างแบบนี้เลย สวยๆเลยนะ นี่ โลโก้ Camry นะ ได้เป็นแบบ โครเมียมนะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ กล้องมองหลังติดตัวรถมีมาให้เรียบร้อยเลยนะจ๊ะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ ด้านหลังนะพี่ๆเป็นคุมโทนไปด้วยสีดำนะ ช่องตรงนั้นนะ สามารถล้วงมือมาหยิบสัมภาระได้ด้วยนะ สวยๆแบบนี้เลย แม่แรงยางอะไหล่นะคะ อยู่ครบถ้วนสมบูรณ์หมดเลยนะพี่ๆ อยู่ครบถ้วนหมดเลยนะคะ นี่ โครงสร้างเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามมีไปให้เรียบร้อยเลยนี่ตรงนี้ กระจกแท้นะคะ จากโตโยต้าทุกบานเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะ คือสวยมากๆ สวยมากๆเลย อ่า ใครที่กำลังตามหารถเก๋งไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำเลยนะ อ่า เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะคะ มีคันเดียวนะคะ ได้เป็นสีดำด้วยนะพี่ แต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะ เรามีให้เลือกเป็นโกดังเลยนะ มีให้เลือกเป็นโกดังเลยนะ เดี๋ยวหนูพาไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันเลย ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ คุมโทนไปด้วยสีดำเช่นเดียวกันเลย คุมโทนไปด้วยสีดำนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังมาพร้อมกับสายรัดนิรภัยนะคะ เพื่อความปลอดภัยอีกสามเส้นนะคะพี่ๆ พรมนะคะ วางเท้ามีไปให้ทั้งรอบคันรถเลย แล้วก็มีแอร์แยกตอนตอนสามมานะคะพี่ เป็นแอร์ dual zone นะ แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะคะ ไม่ต้องแย่งกันเลยนะ ไม่ต้องแย่งกันเลยนะคะ แล้วก็ม่านตัวนี้นะ เป็นม่าน บังแดดนะคะบังแดดทั้งสองฝั่งนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารซ้ายขวานะ มีไปให้เรียบร้อยเลยนี่ ตอบโจทย์สุดๆเลยนะคะสำหรับลูกค้า Camry เนาะ คือ คนคิดสรรอะ คนคิดสรรทำถึงจริงนะพี่ทำถึงจริงนะ รถคือดีเลย อ่า นี่ถอดให้ดูกันสดๆตรงนี้เลยนะ ถอดให้ดูกันสดๆตรงนี้เลยนะพี่ๆ นี่ แม็กอาร์ตเดิมนะคะ อยู่ครบหมดเลย อยู่ครบหมดเลยนะคะพี่ๆเราไปดูในส่วนของห้องคนขับกันเลยนะคะ นี่ ภายในได้เป็นทรงสปอร์ตสวยๆแบบนี้เลยนะเบาะคู่หน้าพับและปรับไฟฟ้านะคะพี่ๆ เบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ออปชันข้างประตูคือครบเลยนะ ออปชันข้างประตูคือครบเลยนะคะสำหรับคันนี้คือสวย สวยๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction นะคะ สามารถควบคุมเครื่องเสียงนะคะ โทรเข้าโทรออกจากตัวพวงมาลัยได้เลย นี่ Econ Mode นะคะ อยู่ครบหมดเลยนะ มาพร้อมกับปุ่ม Push Start นะคะ มาแล้วก็เป็นกุญแจแบบ keyless นะคะพี่ๆ สวยๆเลย สวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ออปชันข้างประตูคือครบเลยนะคะ กระจกสามารถปรับขึ้นลงออโต้ได้ทุกบานเลยนะ พวงมาลัยนะคะ ไม่มีรอยถลอกเลย ไม่มีรอยถลอกรอยขีดข่วนเลยนะพี่ ไมล์นะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆสำหรับคันนี้คือสวยสุดๆเลย มาพร้อมกับจอทัชสกรีนนะคะ เกียร์ได้เป็นแบบออโต้ แอร์ออโต้นะคะ เบรกมือไฟฟ้า อี วี Mode Econ Mode นะคะ โหมดการลื่นไถลมีให้ครบเลยนะคะ จบสดที่ Camry คันนี้คันเดียวเลยนะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เลยนะคะพี่ๆสำหรับคันนี้คือสวยมากๆ คอนโซลด้านหน้านะคะ แทบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะพี่ๆ ไม่มีรอยเลยก็ว่าได้นะคะ เจ้าของเดิมคือดูแลดีสุดๆเลยนะคะ ในส่วนของตัว ได้เป็นหลังคาสลูปด้วยนะคะพี่ ในขนาดเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ตัวนี้นะ ได้เป็นหลังคาสลูปนะ ไม่ใช่ตัวไฮบริดนะคะ คันนี้เป็นน้ำมันล้วนนะคะพี่ๆ ย้ำอีกหนึ่งทีนะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นหลังคาสลูปด้วยนะคะ แดดร้อนนะ สามารถดึงบังปิดได้ อ่า ตอบโจทย์สุดๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆบ้านไหนนะคะ ที่ชอบ ความแบบว่าสดใสเนาะ สดใสนะคะ ออกรถทั้งทีนะคะ แนะนำ Camry เลยนะคะ อ่า ราคาดีด้วยนะคะพี่ๆ ราคาดีไม่แสนเก้า ไม่เยอะนิดนึงนะคะ แต่ราคาเราดีมากๆเลยนะคะ นี่ สามารถเปิดไฟได้ด้วยนะ ถ้าเราปิดไฟก็ดับ อ่า สวยสุดๆเลยนะคะ ไฟตรงนี้นะ นี่ สวยมากๆนะ ออปชันคือครบเลยนะคะ จบสดที่ Camry นะจ๊ะ อ่า ตรงนี้นะแทบไม่มีรอยเลยนะพี่ไม่มีรอยเป็นขุยไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะเจ้าของเดิมดูแลดีสุดๆนะให้ดูเบาะใกล้ๆกันให้ดูเบาะใกล้ๆกันนะตรงนี้นะคะถ้าลูกค้าขึ้นมานะคะด้วยความที่มีเหงื่อเนาะด้วยความที่มีเหงื่อหรืออากาศร้อนจัดๆเลยนะคะตัวเบาะตัวนี้นะคะสามารถซับเหงื่อได้นะไม่ทำให้เบาะเหม็นอับนะคะไม่ทำให้เบาะเหม็นอับเหม็นเปรี้ยวนะคะพี่ๆเบาะตัวนี้นะคะสามารถ ซึมซับได้นะซึมซับได้นะคะพี่ๆแล้วก็จะไม่มีกลิ่นด้วยแล้วก็จะไม่มีกลิ่นด้วยนะคะเบาะได้ปรับได้ขึ้นลงเยอะมากๆเลยนะสามารถปรับตรงนี้ก็ได้อ่าเอนนะ อ่าเดินหน้า อ่าเอนขึ้นเอนลงได้หมดเลยนะคะพี่ๆคือตอบโจทย์สุดๆเลยนะคะนี่แล้วก็ด้านหลังเป็นทรงสภาพแบบนี้นะเบาะได้อย่างกว้างๆแบบนี้เลยเต็มนั่งนั่งได้เต็มตูดสบายมากๆเลยนะคะ หัวเกียร์นะคะไม่มีรอยถลอกเลยไม่มีรอยถลอกเลยนะคะพี่ๆสวยสวยมากๆนะ พูดให้พูดอีกทีก็คือสวยมากๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะแจ้งอีกครั้งนะคะว่าคันนี้นะคะเป็นรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะอันนี้เป็นสภาพเดิมเลยที่มาเลยนะคะพี่ๆสำหรับคันนี้ภายในก็คือดูดีแล้วนะมาเจอตัวห้องเครื่องนะคะคือดีเข้าไปใหญ่เลยนะพี่จุดแต้มสีโรงงานอยู่ครบทุกจุดเลย จุดแต้มสีโรงงานอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะแทบไม่มีแทบไม่มีรอยเลยนะ อ่าแล้วก็ฝากระโปรงนะคะก็จะอาจมีรอยไอ้นี่นิดนึงนะคะด้วยความที่มันตัวนี้นะไม่ใช่เหล็กนะพี่ไม่ใช่เหล็กนะมันเป็นพลาสติกนะคะ อ่า สวยๆแบบนี้เลยนะคะใครที่กำลังตามหานะคะอยู่แนะนำเลยนะคะพี่ๆสวยมากๆเลยนะ สวยมากๆเลย กับคันนี้นะคะราคาค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะได้เลยนะพี่ๆไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะสำหรับคันนี้ย้ำอีกทีนะคะ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะใครมาเร็วได้ก่อนนะคะใครช้าอดนะคะสำหรับคันนี้นะคะหากพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะรีบติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า ห้า หนึ่ง สาม กันได้เลยนะคะ